ลืมหูปิดก็บ่เป็นหยังครับ
รีวิวมาม่าตลาดประชารัฐน้ำยืน
แต่ว่าอย่าลืมซื้อของใส่ของสอยของกินของอยากนะครับเด้อกลับฮอดบ้านโอ้ยลืมซื้อนั่นซื้อนี่ครับแวะเบิ้งครับเลือกเบิ้งหาเบิ้งครับมักจังใดกะเบิ้งกันได้ครับผักสดผักสดผลไม้ครับมีไข่
อร่อยไม่อร่อยดู ดูคนคิดเอา แนมกล่องที่กิน
ไข่เป็ดไข่ไก่ครับโอ้มีหลายแบบหลายรุ่นครับที่จะไปเลือกไปหากันครับ
แล้วไง
เสื้อผ้าหน้าแพรเด็กน้อยเด็กเล็กครับตามแฟชั่นทัน
หืม
แล้วไงยังน่ะ
สมัยครับ นี่ท่านเลือกเบิ้ง
น่ะ
อ่า gift shop gift shop นี่
คลัง
ที่ได้รับเกียรติจากคุณสวินครับ
วัสดุ
บ่
บ้านส่งครับเนี่ยผมมาเปิดบริการ
ต้มหนังเบ็ด
gift shop ต่างๆครับให้เลือกเบิ่งเลือกหากันได้ครับเอาสำหรับด้านหน้าเวทีครับตอนนี้ก็มีของสดๆครับลวกกันไม่ไหม้ฮ้อนๆเลยครับหอยแครงลวกหอยแมงภู่ลวกครับด้านหน้าเวทีครับ
ลวด ลวกให้ ลวกให้ดู
เบิ่งมาหากันครับมักจะได้ก็สอบถามกันได้
ดูดิล่ะ
เอาสำหรับพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าผู้
คุณไปกินผักอ่ะ
บ่มัก
ที่
ผักกะหล่ำ
รับพยาสอยในตลาดของเราครับมีความสามารถที่จะร้องเพลงครับก็ยินดีนะครับเด้อไม่ต้องเสียเงินเสียทองครับเปิดบริการให้ท่านได้ร่วมสนุกกันครับ
เข้มโพด รสมันหวานแต่ซอสมันเค็ม
ค่ายฮ้อน ค่ายฮ้อนได้
แซ่บป่ะ
เราเบิ่งพยากรณ์อากาศแล้วครับเพิ่นว่าสิมีฝนช่วง
ร้านโปรดเลยป่ะ
บ่ายสองถึงบ่ายสี่อ่าของจำยี่สิบแปด
มันชิมอ่ะ
ยี่สิบแปดวางท่านเนาะบัดนี้สี่โมงห้าโมงแล้วบ่มีแล้วบ่มีแล้วครับ ตามสบายครับ การสดๆจัดกันแบบสดๆครับ อ่าสักครู่หนึ่งได้รับเกียรติจากแม่ค้า
จะไม่เหมือนนะ
แม่ค้าน้ำส้มด้านหน้าเวทีครับเพิ่นสิประคับร้องให้เพลงให้ฟังครับแม่ค้านี่แม่ค้าคนสวยของเรา
กินปอเสียภาษาละ
เอาจากเพลงครับเอาจากเพลงร้อนแม่ค้า เพลงยังดีเนาะ
แซ่บป่ะ บอกกล่องนะแซ่บป่ะ บอกกล่องนะ
ทางฝั่งเสียภาษาเลยเนาะ
นักร้องฝ่ายหญิงครับนักร้อง